ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop สวัสดีครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับผมอีกเหมือนเดิมครับสำหรับในคลิปนี้หรือว่าใน อี พี นั่นเองนะครับผมจะพามาส่องนะครับค่าพลังหรือว่ารีวิวค่าพลังของเมสซี่นะครับในร่าง Big Time นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็กลับมาแล้วก็ตำนาน PES นะครับโอ้โห ไอโคนิกไอคอนแบบนี้นะครับทุกคนในร่าง PES สองพันยี่สิบเอ็ด ไอหนุ่มผมยาวกลับมาแล้วสำหรับเมสซี่นั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกดติดตามให้ผมหน่อยครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์เนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับนี่เลยนะครับสำหรับเมสซี่นะครับในภาค PES นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับรูป background นะครับก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับที่จะมาใหม่ก็นี่เลยนะครับ Epic New Year สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับโอ้โหมาใน skill นะครับพิเศษสอง skill นั่นเองนะครับก็จะเป็น Momentum Dribbling นะครับแล้วก็ Blitz Curler นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหหนึ่งร้อยสิบนะครับหนุ่มผมยาวมาแล้วครับแบบนี้ แล้วก็จะมีลูกทีมนะครับทั้งหมดหกคนด้วยกันนะครับรวมแล้วก็จะเป็นเจ็ดคนทั้งหมดนะครับสำหรับ Epic หรือว่าตำนานนะครับในวันพฤหัสจะถึงนี้นะครับวันที่หนึ่งนะครับมกราคมสองพันยี่สิบหกนั่นเองนะครับถือว่าเป็นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับโอ้โหก็ เตรียมทองรอได้เลยนะครับโอ้โหจัดร้อยเลยนะครับผมว่าอาจจะมีโอกาส สามร้อยทับสามร้อยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าอาจจะมีโอกาสมีสุ่มฟรีด้วยนะเหมือนแพ็กกระเหล็กเบลนะครับในช่วงนั้นนะน่าจะมีการสุ่มฟรี หกหรือเจ็ดครั้งนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับประมาณ หกเจ็ด ครั้งนะครับใครที่จำได้ก็ มาเม้นกันหน่อยนะว่า ปีก่อนนะครับว่าสุ่มฟรีไปกี่ครั้งนั่นเองนะครับผมจะพามาดูนะครับแล้วก็ยืนยันค่าพลังของเมสซี่ครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ สำหรับเมสซี่นะครับจะไปสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนั่นเองนะครับก็ยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งเลเวลนะครับทั้ง booster นั่นเองนะครับแล้วก็แนวทางการอัพนะครับดูก่อนการอัพก่อนนะครับแล้วก็รีวิวค่าพลังก่อนนะครับ สำหรับเมสซี่นะครับในร่างนี้นะครับมาในสไตล์ Creative Playmaker นั่นเองนะครับส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับน้ำหนักหกสิบเจ็ดแล้วก็อายุสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับเท้าที่ถนัดนะครับก็เป็นเท้าซ้ายนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น auto นะครับ ถ้าเป็น auto ผมขอเป็นโค้ชคาเปียโลกแล้วกันนะครับ แล้วก็ booster เมที่ สอง ก็จะเป็น Striker Instinct นั่นเองนะครับมาดูไว้นะเผื่อใครมีร่าง Blitz Curler ร่างแรกแล้วนะ แต่ว่าค่าพลัง overall นะครับไม่สูงนะครับร่างใหม่เตรียมตัวรอไว้เลยนะครับนะ ถ้าเป็น auto นะครับจะได้แค่ หนึ่งร้อยเก้า นั่นเองนะครับเล่นเล่นได้ทั้งหมดนะครับสี่ตำแหน่งด้วยกันที่ค่าพลังไม่ลดนั่นเองนะครับไล่ไปตั้งแต่กองกลางตัวรุกนะ เอ เอ็ม เอฟ เอส เอส ซี เอฟ หรือว่าเป็นปีกนะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นั่นเองนะครับทุกคน ค่าพลังนะครับก็ถือว่าสวยมากๆนะครับมี เกมรุกนะครับ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ball control เก้าสิบเจ็ด dribbling เก้าสิบแปด นะครับแล้วก็จะมี high possession นะครับ เก้าสิบห้า ส่งบอลสั้น เก้าสิบสอง cross บอลยาวอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับจบสกอร์ finishing อยู่ที่ เก้าสิบสาม ลูกโค้ง เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็จะมี speed นะครับ เก้าสิบหก speed ต้นนะครับแจ่มมากๆ เก้าสิบเก้า เลยทีเดียว แล้วก็ยิงแรงนะครับ เก้าสิบเอ็ด balance การทรงตัวนะครับอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด stamina แปดสิบเจ็ด นะครับ skill นะครับที่ติดตัวมาแล้วก็ skill พิเศษนะครับมี double touch Fighting Spirit First Time Shot นะครับ Long Range Curler Long Range Shooting One Touch Pass นะครับ Sole Control Two Passing นะครับ Momentum Dribbling Blitz Curler นั่นเองนะครับโอ้โหก็ถือว่าครบเครื่องแล้วก็สวยมากๆนั่นเองนะครับสำหรับค่าพลังของเมสซี่นั่นเองนะครับ ผมจะให้ดูนะครับแนวทางการอัพก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบที่หนึ่งนะครับทุกคนจะทำให้ได้ หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ สำหรับ shooting นะครับในการจบสกอร์นะครับลดลงให้เหลือหก นะครับปึ๊บนี่ครับเหลือหกนะครับลูกโค้งจะอยู่ที่ เก้าสิบนะครับจบสกอร์ เก้าสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ passing นะครับลดลงให้เหลือสี่ นี่ครับให้เหลือสี่แบบนี้นะครับ low pass จะอยู่ที่ แปดสิบแปด นั่นเองนะครับ jumping นะครับ ออกนะครับอ่า แล้วก็เอามาใส่นะครับ speed นะครับ speed ให้เป็น สิบสอง นี่ครับ speed เป็น สิบสอง แบบนี้นะครับ เหลืออยู่แปด point นะครับเอามาใส่ dribbling นะครับให้เป็น สิบ นี่ครับให้เป็น สิบ แบบนี้นะครับ overall นะครับ จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับนี่คือแบบที่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ ค่าพลังเลยครับที่จะเพิ่มมานะครับจะมีเกมรุก เก้าสิบเอ็ด นะครับ ball control หนึ่งร้อย เลยนะแล้วก็จะมี dribbling นะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ tight possession นะครับ เก้าสิบแปด นะครับ แล้วก็จะมี speed ด้วยนะเพิ่มมาเป็น เก้าสิบแปด นะครับ speed ต้นเหมือนเดิมครับ เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับโอ้โหถือว่า โหดมากๆนะครับที่จะทำให้ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แบบที่หนึ่งนะ ถ้าเป็นแบบที่สองนะครับ ผมว่าแบบที่สองจะเหมาะมากๆนะครับสำหรับเมสซี่นะ เรามาลดนะครับ speed นะครับนี่นะ speed แล้วก็ยิงแรงนะครับให้เหลืออยู่ที่สิบ ปึ๊บนะครับให้เหลืออยู่สิบแบบนี้นะครับเอามาใส่ Shooting ให้เป็นเจ็ดนะครับให้เป็นเจ็ดแบบนี้นะฮะแล้วก็เอามาใส่ speed ต้นนะครับ จากแปดให้เป็นเก้านี่ครับก็จะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เหลืออยู่หนึ่ง point เอามาใส่ jumping เหมือนเดิมปึ๊บนี่ฮะจะได้ค่าพลังสวยๆไปเลยนะทุกคนปึ๊บใส่ jumping นะครับเพราะว่าหนึ่งแต้มหนึ่ง point นั่นเองนะครับค่าพลังก็ถือว่าจะสวยกว่าแบบที่หนึ่งนะครับผมขอแนะนำแบบที่สองละกันนะครับจะมีเกมรุกนะครับเป็นเก้าสิบสองเลยนะแล้วก็จะมี ball control หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ dribbling หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเกมรุกนะครับไปครับเป็น tight possession เก้าสิบแปดนะครับจบสกอร์จะเพิ่มมาเป็นเก้าสิบสองแล้วก็ลูกโค้งอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับ speed เก้าสิบหกแล้วก็ speed ต้นนะครับจะเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับแล้วก็ยิงแรงนะครับยิง power อยู่ที่เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ balance การทรงตัวเก้าสิบแปดนะครับแล้วก็ stamina จะลดลงนะครับเหลืออยู่ที่แปดสิบเจ็ดนั่นเองนะครับโอ้โหใครที่เตรียมทองรอนะครับหรือว่ารอเมสซี่ผมบอกเลยไม่ต้องคิดมากนะร่างนี้ อาจจะเป็นร่างที่โหดที่สุดของเมสซี่ที่เคยมีก็ได้นะครับโอ้โหเพราะว่าทั้ง overall นะครับทะลุหนึ่งร้อยสิบแบบนี้นะครับเป็นคนที่สองต่อจากนะครับสลาตันนั่นเองนะครับก็เป็นตัวแรกนะครับในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยนะครับทุกคนที่ทำให้ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนั่นเองนะครับสำหรับเมสซี่นะครับมาใน skill พิเศษสอง skill นะครับ momentum dribbling นะครับในการเลี้ยงบอลแล้วก็บิด curler เอาไว้ปั่นโค้งๆนั่นเองนะครับใครที่เตรียมทองร้อยแล้วนะครับก็มาเมนมาแชร์กันได้นะครับทุกคนก็จะมาเปิดแพ็คในวันพฤหัสนะครับวันที่หนึ่งนะครับมกรานั่นเองนะครับในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับทุกคนก็ดูค่าพลังแนวทางการอัพก่อนนะครับก่อนที่จะไปละนั่นเองนะครับทุกคนนะในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ